ว่าลาในเมื่อเราเราตรงนี้เราเคยบอกที่สร้างได้เราไม่สบายแล้วก็วานไป นะ นะครับ
ไปเอาหม้อขึ้นมาเดี๋ยวค่ะ
แต่ในแต่ว่าตรงนี้เขาไม่กลับมาแล้วนะครับ
เราก็ไปแสดงตามตามอันนะ
เราก็ไปแสดงนะครับ นะครับเราไปแสดงอามตามนั้นนะครับ
เดี๋ยวเรา เราพาไปลงผักฮัดย้ายนะเดี๋ยว
ต่อเดี๋ยวป้าไปไม่ต้องตกใจเลย นะครับ
วิ่ง ขึ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราย้ายแกที่ไป
ได้ได้รูปได้รูปได้รูปนิ่ง
น้องยืนเดี๋ยวไม่ต้อง ไม่มามาคุ้มเธอกัน
ไปเลย
เดี๋ยวพี่เจ้าผม
ไปเลยพี่ไปเลย
จัดเร็วได้เลย ได้เร็วเยอะแยะเร็ว
ค่อยๆค่อยๆตัดเนาะ
เบอร์หน้ามันได้นะเบอร์หน้า
อยู่บริเวณรอบๆบ้านผมนะครับบอกให้เข้าไป
ใครบอก
ผมไม่ได้ วิ่งหนีไป แล้วพอไปแล้วทีก็ มีคนวิ่งออกไปด้านอีกฝั่งหนึ่งบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไม่มีใครมาเคาะผมเดินเข้าไปก็ไม่มีเจตนาอะไรเพราะผมก็พยายามจะเคาะประตูเรียกเขาดีๆแต่ คือแล้วก็คอยแต่ทีนี้อยู่ดีๆก็
ที่ดินเส้นในเรียน
ได้ยินเสียงในบ้านเขากันหลายคนแล้วก็ ไล่ ตะโกนไล่มาแต่ในบ้านให้ผมออก จากบริเวณบ้านเขา
เราทำไงต่อ
ก็ผมก็ออกจากบ้านเขาแล้วก็ เดินกลับมาที่บ้าน
ไม่ได้ไหม
เราให้ ให้นึ่งปัก ได้ครับ มือปักไปลูก ดันมันมั้ง
รับทราบครับ
ไปอ่ะไปได้หลับได้พาไปจันทงานรับรู้ไม่ได้
ปฏิเสธก็ได้ทุกของเรานะเราปฏิเสธก็ได้ แต่ว่าเบื้องต้นตามบันทึกจากผู้ปฏิเสธมานะเดี๋ยวพวกหน่วยสอบปากคำอีกทีหนึ่งเราจะปฏิเสธหรือรับสารภาพ
ขอให้การอีกนึงนะ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
ไป
ว่าเข้าไปทำอะไรครับพี่
คือไม่ได้มีเจตนาอะไรครับแค่ว่า
ครับ
มีคนอ่ะมาวนเวียนอยู่รอบบ้านผมแล้วบอกให้เข้าไปว่ามีเพื่อนผมนะครับ
เดี๋ยวนะอยู่ไหน
วิ่งเข้าไปในบ้านเขา ครับผมให้กระโดดเข้าไปดูเผื่ออาจจะเจอเพื่อนอยู่ข้างใน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาขึ้นไปให้
เราเข้าไปบ่อยไหม
ครับผม
เดี๋ยวไปเอามาละ
ไม่ครับผม
อันนั้นเดี๋ยวล็อกก่อน
ที่เขาว่าสามปีอะพี่ที่เราเข้าไปดูที่บ้านเขาว่าเข้าเราเข้าไปกี่รอบ
เราล็อกก่อนกันนะนะ อ่า
อืม ก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นก็เข้าไป รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็คือไม่ได้ไปยุ่งเลย ครับผมแล้วก็ทีนี้ก็ครับเมื่อวันก่อนก็อีกรอบหนึ่ง ก็จะมีคนบอก แต่เจ้าของบ้านเขาอาจจะแบบไม่พอใจหรือว่า ครับผม
อยากขอโทษเจ้าของบ้านยังไงบ้าง
ก็ตอนมาเคลียร์ก็แบบยกขอโทษเขาดีๆแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ไป ตรง
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นอ่าใบแจ้งดำดำเนินดำเนินคดี
ครับ
ค่ะ
น้องมีมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อสบายใจขึ้นเยอะค่ะต้องบอกว่าสบายใจขึ้นเยอะ
ครับ
เพราะว่าเนาะทนมาสามปีอะค่ะ ก็วันนี้รู้สึกสบายใจแล้วก็อยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ของสภ.หาดใหญ่เนาะนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
และหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ หลังจากนี้ก็ต้อง
จะ คิดว่าจะคงจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีกไหม
ใช่ก็ก็น่าก็ก็คิดว่าครั้งนี้เอ่อผู้ก่อเหตุก็คงจะเข็ดหลาบเนาะนะคะ ตรงนี้ก็ ค่ะ ค่ะ เหตุการณ์นะคะก็คือมี อ่าเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เข้ามาบุกรุกปีนกำแพงบ้านในยามวิกาลนะคะ ซึ่งจุดประสงค์เนี่ยเข้ามาก็ไม่ได้จะขโมยทรัพย์สินอะไรอะนะคะ แต่คือเข้ามาบิดลูกบิดประตู อันนี้ก็แล้วก็ออกจากบ้าน ออกจากบ้านไปก็คือปีนกำแพงไปทางเดิม เขาเป็นแบบเนี้ยมาตลอดปีนทั้งกลางวันกลางคืนเนาะเป็นระยะเวลาทั้งหมดสามปีแล้วค่ะ นะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมา อ่าสถานีตำรวจเนาะก็ได้มาสอบอ่าให้ให้ปากคำเอาหลักฐานส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้คดีที่คืบหน้าก็คืออ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไป อ่าจับคนร้ายนะคะในคดีนี้นะข้อหา